ความจริงของชีวิต ไม่ว่าเราจะรักกันแค่ไหน จะเกลียดจะชังกันแค่ไหนก็ตาม หวงแหนกันแค่ไหน สักวันหนึ่งก็ต้องจากกัน ความจริงของชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ และไม่มีใครหลีกหนีความจริงอันนี้ได้ ความแข็งแรงของร่างกาย วันหนึ่งก็ต้องจากเราไป เนื้อหนังก็เหี่ยวย่นไป เคยสวยเคยงาม ความสวยงามก็ไม่ยั่งยืน ให้เราค่อยๆดูชีวิตของเราไป ดูมันไปเรื่อยๆ เราก็จะได้เห็นได้เข้าใจมันว่า มันไม่มีแก่นสารอะไร เราควรที่จะเอาใจของเราไปยึดติดยึดมั่นกับสิ่งใดไหม หรือบางทีมีลาภมีผลประโยชน์ สักวันหนึ่ง ประโยชน์นั้นก็คงอยู่กับเราไม่ได้ ก็ต้องสูญเสีย